ตั่งหลายๆนี่ จะเอาไป ทำเป็นสลากการกุศลครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเอาไป โปรยทานครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำตั่งครับ ตั่งครับ ตั่งนั่งครับ นั่งทำอาหารหรือนั่ง อยู่ในครัวนั่งซักผ้าได้เบิดทุกอย่างครับนี่ครับ คือตั่ง ทำเองแบบง่ายๆครับ ผมจะทำไป จับสลาก งานบุญอยู่วัดครับ หรือสลากเซียมซีแหละครับ ครับคือตั่งครับ หรือว่าพี่น้อง จะเอิ้นว่าเก้าอี้หรือจั่งใดก็บ่จักคือกันครับ แต่ว่าบ้านผม เอิ้นตั่งครับ ตั่งนั่ง เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ แบบง่ายๆครับ ไผๆก็ทำได้ ไม้มาทำครับ ไม้เป็นแผ่นครับ ผมตัดไว้แล้วครับ นี่ครับคือส่วนตีน ตีนตั่ง เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ครับเอาตีนไปครับ ตีน ตีนตั่งครับ ทำกันแบบง่ายๆครับ ไผๆก็ทำได้ ใส่ตะปูตอก หกดอกครับ ตะปูสามครับ แต่ว่าส่วนตีนมันนี่ เราเอาเป็น ทางตั้งครับ มันจะ มันจะดีครับ ถ้าเป็นทางนอนนี่ มันจะบ่ค่อยดีครับ ถ้าเป็นทางนอน นอนนี่มันบ่ค่อยดีครับ เราต้องเอา ลายตั้งครับ ดี มันจะทนครับ แม้แต่ผู้หญิงก็ทำได้ครับ ทำได้ง่ายๆ ตะปูตอกที่เราต้องทุบหัวมันครับนี่ เดี๋ยวผมจะทุบให้เบิ่งครับ ตะปูนี่ต้องเอาผึ้งถูครับ มันจั่งตอกบ่งอครับ ถ้ามันอยากงอตอกงอ ลงหัวตะปูครับ ครับสำหรับการทำตั่งมันก็แค่นี้แหละครับ นี่ครับ ตั่งทำเสร็จแล้วครับนี่กำลังถึงขั้นตอนลงสีครับ ถ้าอยากได้งามก็ใส่สีงามครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความพอใจของเจ้าของครับ ครับคือตั่งนั่งในครัวครับ นั่งซักผ้าก็ได้ นั่งเล่นก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องอยากนั่ง นี่ครับคือตั่ง ครับสำหรับการทำตั่งก็คือเสร็จสิ้นแล้วครับกำลังทาสีแบบเงาครับ ตั่งหลายๆนี่จะเอาไปทำเป็นสลากการกุศลครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเอาไปโปรยทานครับ อีกส่วนหนึ่งเอาไว้แจกพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับการทำตั่งหากพี่น้องอยากทำใบไส้ก็ทำง่ายๆครับทำแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร Channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ